คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast เคยไหมครับที่แม้เรื่องราวจะผ่านมานานมากแล้วแต่ก็ยังรู้สึกไม่ดี ยังโทษตัวเองอยู่ที่ตัดสินใจทำแบบนั้นไป ยังรู้สึกฟ้องผิดและไม่ยกโทษให้ตัวเองอยู่ในหัวใจ วันนี้ผมมี4วิธีที่จะช่วยคุณให้เอาชนะความละอายและความรู้สึกผิดทั้งสิ้นที่คุณมี กล่าวไว้โดยคริสตจักร Life Church ที่โด่งดังในสหรัฐอเมริกา มาฟังกันเลยนะครับ อย่างแรกคือ อยากให้คุณรู้ว่าความผิดพลาดที่คุณทำไปนั้น ไม่ได้เป็นบทสรุปในชีวิตของคุณ ตัวคุณในวันนี้กับคุณในเมื่อวานไม่ใช่คนเดียวกันแล้ว คุณได้เรียนรู้แล้ว และจะไม่กลับไปทำผิดซ้ำอีกแน่นอน ในพระคัมภีร์ก็มีบอกว่าพระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา อย่างที่สองคืออยากให้คุณสังเกตว่าความรู้สึกผิดนั้นทำให้คุณรู้สึกกลับใจ หรือมันกำลังลงโทษคุณกันแน่เพราะถ้าเป็นความรู้สึกผิดที่ทำให้คุณกลับใจ คุณจะกลายเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกัน และไม่ทำผิดซ้ำอีก แต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกผิดที่กำลังลงโทษคุณ หรือกดคุณให้จมลง ขอให้รู้ทันทีว่า นั่นคือการหลอกลวงและคำโกหก ที่จะฉุดรั้งคุณไว้ พระเจ้าอยากให้เราเติบโตขึ้นพระองค์ไม่เคยคิดร้ายหรือกล่าวโทษเราเลย ดังนั้นลองทบทวนดูอีกทีนะครับ อย่างที่3คือ เมื่อเราคุ้นชินกับเสียงของพระบิดา เราจะรู้ทันทีว่า เสียงที่อยู่ในหัวเราอันไหนมาจากศัตรูและอันไหนมาจากพระองค์ เหมือนเวลาที่คุณนั่งอยู่ในห้องเรียนหรือในที่ทำงานแล้วมีเพื่อนร่วมชั้นหรือเพื่อนร่วมงานของคุณเดินผ่านมาคุณแทบจะบอกได้ทันทีว่านั่นคือเสียงเท้าของใคร นั่นคือเสียงพูดของใคร เช่นเดียวกันครับ ใช้เวลากับพระเจ้าให้มากขึ้นนะครับแล้วคุณจะคุ้นชินกับเสียงอันอ่อนโยนของพระองค์ และอย่างสุดท้ายอย่างที่4คือให้เราพาตัวเองไปอยู่ในวงล้อมของผู้คนที่กำลังแสวงหาพระเยซูไปด้วยกันครับ บางครั้งเราก็ต้องการใครสักคน ที่จะช่วยย้ำกับเราถึงความจริงอันยิ่งใหญ่ ในเวลาที่ความรู้สึกของเราทำให้เราหลงลืมไป เพราะแค่คุณทำอะไรพลาดไป ไม่ได้แปลว่าตัวคุณคือความผิดพลาดนะครับ อีกเรื่องที่พระเจ้าพูดกับเราในพระคัมภีร์ที่อยากจะนำมาแบ่งปันกับทุกคนก่อนนอนในคืนนี้อยู่ในหนังสือโรมครับ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา และขอให้จดจำไว้นะครับว่า เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเราในทุกครั้งที่เราล้มลงครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ